ด่าบักอัครพลหน่อยครับเดี๋ยวให้อีกห้าร้อยค่าน้ำแข็ง
สวัสดีครับ เด็กๆ ทุกๆคน ตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ วันนี้วันนี้ผมขออนุญาตคนดูนะครับ จะมาคุยกับคนดูสองชั่วโมงนะครับ แล้วผมก็จะขอไปรับประทานอ่า วันเกิดนะครับ ของน้องน้องมีนนะครับผมกดตัดต่อ เดี๋ยวนี้ไม่ stream เล่นอาทิตย์นี้ ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่เล่นเกม ผมจะ drop ฝีมือผมไว้ ใครมีเหล้ายาอะไรมาแบ่งผมก็บอกผมด้วย <coughs> จะตายอ่ะ
จำโกกอดได้ไหมพี่ชายจากก๊อตหูฉลาม
จำโกกอก๊อตได้ไหมพี่จากก๊อตหูฉลามก๊อตไหนวะหูฉลาม
ด่าอีแอปเปิลให้หน่อยครับขอเรงเรง
เยปเปิลลีเยี่ยดอกทองชาติหมาเลวระยำต่ำซ้ำซาดมาลีทำไมกองทิพย์สมัยนี้เบาจัง ผมก็ผมดูดแต่ตัวเก่าครับผมดูดบุหรี่กองทิพย์ตัวเก่าครับ ช่วงนี้ หาตังแดกเหล้าก่อนเหรอพี่แล้วค่อยไปน่าจะใช่ครับ ถูกต้องใช่ไหมหลุย
ใช่เออไม่ใช่ค่ะ
วันนี้วันวันวันนี้จะไปวันวันนี้ว่าจะไปกินเหล้าประมาณสักห้าทุ่มอันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆจากใจนะครับแบบไม่ได้ตอแหลไม่ได้เสแสร้งนะครับ
พี่มาลีไปงานบิ๊กเมาน์เทนไหมครับขอสาระนะครับอยากเจอ
สาระ อ๋อไม่น่าได้ไปครับถ้าไปเดี๋ยวสาวจะจี๊ดก๊าดงี้ผมกลัวไป
เย้ขับ Freefire ว่ะเย้
เดือนเก้าหนึ่งอะไรอย่างงี้ไง ไม่มีหรอก
ทำไมพี่หล่อจังครับ
อะไรวะรออยู่แล้วน้อง
เฮ้ยวันนี้คอขาวว่ะพี่วันนี้วันที่เจ็ดไม่ใช่เหรอ
ไอ้หลุยไอ้หลุยดูดูมันมีอะไรเนี่ยให้ดูนะผมไม่มีอะไรจากมึงนะ
ไอ้หลุยมึงไม่ไปโรงเรียนหรอวะ
ดูมันมีอะไรออกมาเนี่ย
มาลีวันนี้วันที่เจ็ดไหนจักแล้
จากอะไรติดมาเต็มคอกูเลย
จำผมได้ปะพี่รุ่งอาที่พี่ช่วยตอนเด็กอาชีวะกระทืบผม
ไอ้ลุงก็เปล่าวะไอ้สุชัยอ่ะไอ้ไอ้ลุงมึงมาดูพี่ด้วยเหรอลุงไอ้ลุงมึงมาดูพี่ด้วยเหรอนี่นะจากไม่มีอะไรนะจากไม่มีอะไรนะดูนะผมจะทำปาฏิหาริย์
อี ไข่เต็มคอเลยพี่ตา
ด่าไอโฟนหน่อยครับขอแรงๆ
ไอ้โฟน
อี
ไอ้ปามันมันไม่ยอมมางานมันเกิดวะกำลังไปหานะพี่ครับผมจะเชื่ออยู่นะ
เม็ดแตดมีไว้ทำไรครับ
เอาไว้เลียครับ หัดทำแบบพี่คิงบ้างนะผมไม่อยากทำอย่างนั้นนะครับผมอยากทำสวนทางอะไรอย่างเงี้ยได้ปะล่ะ เออมึงเป็นพ่อกูนะมึงสั่งกูนี่เฮีย พี่มาลีครับตะโกนดอม ดอมมีลูกแม่สุรี อะไรวะดอมมี
พี่มาลีครับตะโกนดอมนี่ลูกแม่สุรีหน่อยครับ
รอจ้า เฮ็ดแม่ยิ่งกว่าสเตฟาน
แอดมาลีสวยมากวันนี้จะมาโม้เรื่องไรอีกครับตา
ไม่โมครับน้อง
ด่าอีจันแรมหน่อยครับ
อีจันแรมกลีโคตรพ่อโคตรแม่งตายนี่ตัด เหี้ย
คิดถึงไอ้ปัทมากรทองน้อยกับไอ้โฟกหมาล่าวะ
คิดถึงมึงก็ตายไปตามมันมันตายกันแล้ว เหม็นกลิ่นบุหรี่อืมถ้าเป็นเหม็นกลิ่นบุหรี่อืม
ขอกำลังใจหน่อยครับ
ขอให้น้องสอบผ่านนะครับน้องและขอให้น้องมีความสุขนะครับ เนี่ยพี่ง่วงนอนเนี่ยตาแดงก่ำเลย คอมข้างหลังหายไปไหนหรอครับอ๋อไปเปลี่ยนครับ
ด่าอีหมูหน่อยพี่ชายขอบคุณมากครับตอนนั่นพี่ช่วยผมไม่งั้นผมโดนกระทืบแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากรุ่ง
เห็น เห็นเห็นคลิปพี่คิงแล้วน้ำตาไหลกินผัดเผ็ดงูอยู่โคตรเผ็ดอ๋อจะเล่นมุก
ขอบคุณพี่ตามากวันนั้นไม่ได้พี่ผมโดนช่างกลกระทืบแน่ดีนะพี่มามันหนีพี่เลยบรีสหนองงูเห่า
ครับ ไอ้บีทหรือเปล่าวะ อ้าวไอ้บีทไอ้บีทมาดูกูเว้ยที่มันโดนกระทืบอ่ะ ไม่มาดูกูเฉยเลย
ขอดูรักแร้หน่อย
ไม่มันดูไม่ได้ครับน้องไอ้บีทมาดูพี่ด้วยเหรอ
ด่าไอ้มงคลหน่อยครับพี่ชาย
ไอ้มงคลไอ้เหี้ยชาติหมา เลว ตาแดงเพราะเมายาหรือเปล่าไม่ครับง่วงครับแต่ว่าผมรักคนดูไงก็คือผมบอกว่าผมจะเอาเงินโดเนทตรงเนี้ยเอาพูดตรงๆนะไม่ไม่ตอแหลนะซื้อเหล้า
พี่รู้จักคิวอีโต้บินไหมคะ
ถือว่าวันเนี้ยพี่ขอไปซื้อเหล้าได้ไหม อันนี้จะไม่ตอแหลคนดูเลย ซื้อเหล้าปุ๊บ แล้วก็น่าจะซื้อมาแล้วก็จะถ่ายรูปลงเฟซด้วย
ด่าคุณประกาศหน่อยครับอีสันขวานแหม่ม
อันนี้พูดตรงๆ อันนี้มันเกิดน้องชายผม เหล้าที่พี่ลินให้ทุกหยดก็เหมือนทุกคน ด่าไอ้ช้างหน่อยครับพี่ตาไอ้ช้าง วันนี้ไม่แดกเหล้าหรอตะไปครับไปประมาณห้าทุ่มครับเพราะว่าแบบต้องกินประมาณห้าทุ่ม
ด่าไอ้เหี้ยจังหน่อยครับขอแรงแรง
ไอ้จังไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอหน้ากูจะเตะแบบจังๆสักทีอ่ะ เมกาจ้าหล่อจ้า
ซีซีตัวเดิมจ้า
ด่าไอเชิร์ตหน่อยเรงเรงอย่าให้กูเสียตังฟรีอุดเสาโดมา
ไอ้เชิร์ตไอ้ซัด เขาจะมากระทืบกูเปล่าเนี่ย เตะแซงทำเป็นรักคนดูผมทำไม่เป็นหรอกครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยญาตราฤาษีหลบหลังเสาขอจริงขอแท้ต้องมองไม่เห็นฤาษีเพราะฤาษีหลบยุหลังเสา อนาคตพี่เริ่มมืดเหมือนคอพี่เลย
พ่อมึงอะอนาคตพ่อมึงอะ ตอนไหนวะ
ขอขอบคุณพี่มาลีมากๆที่มาเยี่ยมบ้านผมพี่ให้ทั้งเหล้าที่ผู้หญิงขอบคุณจริงๆครับ
โอ้มันไม่มีหรอกครับน้องน้องชานนท์บุรานนท์มีแต่น้องอะไรครับ ไปปุ๊บได้กินนะนั่น
มียังมีรู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจจากตองดอนไซ
ไป ไปหาไอ้ปาล์มปุ๊บผมได้กินอะไรรู้ไหมหมูหัน หมูหันรู้ไหมเป็นยังไงหันแบบไม่มีตัวหันอะ มีแต่กระดูก
จำได้ดีเลยที่พี่สั่งสอนเด็กช่างกลกับช่างยนต์วันนั้นสุดฮามากดีนะที่พี่ไม่ยิงพวกมันบรีฟหนองงูเห่า
เอาเอาง่ายๆ ทุกคน ผมอันนี้ผม อันนี้ผมพูดตรงๆนะฟังผมก่อนนะ บอกผมว่าบอกผมว่าเลี้ยงหมูหันผมยี่สิบโลพอผมไปปุ๊บ
พี่มาลีจำผมได้ไหมครับที่โดนช่างกลลุ่มแล้วพี่มาช่วยอาจจากพฤษองค์
หมูหันไม่มีแล้วเหลือแต่กระดูก เย้ยคนน้อยใจลุงงี้ซื้อข้าวกล่องให้กูกินเถอะ เบิร์นไม่ค้างมาเขกกระบาลได้เลยครับ
หอมลืมจ้ะขายอยู่แถวไหนเนี่ย
เบรนไม่ครางมาเขกกระบาลได้เลยครับ ซื้อบุหรี่ไฟฟ้าที่ไหนครับแล้วประมาณกี่บาทครับ
สามพันครับไอ้เหี้ยซื้อกับพ่อมึงอะหาเรื่องแจ้งความโดนจ้ำให้กูไอ้เหี้ย เอาผมถามทุกคนก่อนมา
เย็ดจิ๋มกระป๋องต้องเลียปะครับ
ไม่ต้องเลียครับผมถามหน่อย ผมอยากให้น้องชายผมมาหาไม่รู้ว่าดูอยู่หรือเปล่านะครับถ้าดูอยู่ก็ฝากบอกน้องชายผมด้วยนะ
พี่มาลีวันนั้นผมเห็นแม่แหม่มกำลังโดนเย็ด
ยังไม่เห็นเห็นอะไรอีกแม่กูโดนตัวไหนอีกโอ้ยแต่ละคนเนาะไอ้เหี้ยกูสามาแม่งเหนื่อยก็เหนื่อย โอ้
พี่มาลีครับพูดคำว่าบิ๊กสุดหล่อหน่อยครับ
เบคสุดหล่อกูขอไม่ลืมตาดูได้ไหมวะขอนอนดูอะนะเสือกันหนาวเหม็นๆของมึงอะ กูขอนอนก่อนไอ้เหี้ยง่วง
ยังครับยังยัง
ด่าไอ้บูมให้หน่อยครับมันชอบเหลี่ยมใส่ผม
ยังยัง
ไอ้บูมมึงฮัดเหลี่ยมนะไอ้เหี้ย
ครับจะหักแล้วครับ
วันนี้แดกเหล้ายังวะ
โอ้ยไปแดกห้าทุ่มมึงจะไปกับกูไม่ไหลเหี้ย พี่กัสยูบา เดี๋ยวก็ฝากขวดตีหัวกูทีเด้อกูจะได้รู้ว่าใคร
เอ็ม เอ แอล อี อี หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโร
ขอนอนพักสายตาแป๊บไอ้เหี้ย คนหล่อไง
ผมพีเองสมัยเด็กช่างที่พี่มาช่วยผมกระทืบตอนที่ผมโดนรุมขอบคุณครับพี่พีเอง
เฮ้ย ไอพีเหรอ ใช่ไอพีเหรอไอพีที่โดนโดนกระทืบอ่ะ ใช่เหรอ
พี่มาลีขี้ใส่กล่อง
อ๋อพี่พีจมกอะ
เค เอฟซี แล้วทิ้งบนทางด่วนให้เขาเก็บหรอครับ
ไม่ครับน้องไม่ใช่ครับ
พี่มาลีรับคนตัดต่อไหมครับผมตกงานอยากอยู่ช่วยพี่มาลี
พี่มีแล้วครับน้อง ทำอะไรก็หล่อไปหมด
เสื้อ ซี ซี ดับเบิล โอ ของพี่ขอจริงเปล่าครับเห็นมีคราบคาร์บอนติดอยู่ด้วย
ข้าวคาร์บอนพ่อมึงไอ้เชี่ยของจริงนี่ของแท้กูคงไม่ใส่หรอก
พี่มาลีผมอยากเห็นต่อยมวยครับพี่
ผมกลัวไปต่อยเขาตายเลยครับ ขออย่างเดียวผมกลัวไปต่อยเขาตาย ถ้าหนูไปหาพี่หนูขอสดนะคะไม่ใส่ถุงได้ครับ วันนั้นผมขับรถขึ้นทางด่วนเจอกล่อง เค เอฟ ซี ผมก็เลยเก็บมาเปิดดูอื้อหือขี้ ตอนไหนวะ ไม่นะครับน้องไอ้ปลามั่วนะครับ
วันนั้นผมขับรถขึ้นทางด่วนเจอกล่องเค
ตอนไหนวะ
เอฟซี ผมเลยเก็บมาพอเปิดดูอื้อหือขี้
ไม่นะครับเอาไปไปกูจะนอนคุยก่อน ไปหลุยปะ
ไอ้มาลีแม่งหล่อขึ้นเยอะกลับไปดูสามปีก่อนเหมือนคนไม่มีอนาคตปัจจุบันแม่งก็ไม่มีคุยไรเลย
เขาเป็นจะไม่มีมึงเห็นอะไรไหมนี่ อุ้ยเหม็นว่าไอ้หลุย
อันนี้ไหมอันใหญ่ไหม
ไม่เอานี่แหละ นอนดีกว่าไอ้เหี้ยเบื่อโลก
ด่าไอ้ซีเรงเรงทีครับ
ไอ้ซี เอ้ยไอ้หลุยกูหลับจริงนะเนี่ยถ้ากูหลับได้หลับเลยเนี่ย กลัวกูหลับไอ้เหี้ย
พี่ชายกูอุตส่าห์ไปต่างไกลเหลือให้แค่กระดูกหมูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีดอกปาล์ม
ใช่ครับผมอันนี้เรื่องจริงครับสุรชัยมนต์สินใช่ครับน้อง น้องน้องรู้ได้ไงอ่ะ
พี่ตาครับอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้ผมหน่อยครับขอบคุณครับ
อ่าขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าได้เจ็บได้ป่วยนะครับเหมือนตัวพี่นะครับตัวพี่ก็ยังไม่เจ็บไม่ป่วยเลยนะครับน้อง
พี่มาลีครับหนูจะเลิกกับแฟนหนูเลยเย็ดแตกในดีไหมครับพี่ชาย
ดีครับน้อง สิ่งดีๆอันไหนน้องทำไปก็ทำไปเถอะมึงดูอย่างพี่ดิ ปลาวาฬเกยตื้นแล้วเนี่ย
หน้ามึงก้อยวะตะ
จากหน้ากูไม่ล่ามนะ ง่วงไว้เฮ้ยเอ้ย เอ้ยละ เงินอันเนี้ยที่ดวงมาทุกคนนะผมขอขอบคุณมากนะครับเล่า
ไปดินดงให้แสบคอดีกว่ารักแล้วรอให้แสบใจขีดล่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพวกกูเทคโนโปด
ผม ผมจะไปซื้อเหล้าไอ้นี่กินเหล้าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ชีวัตก็ดับเบิลแบ็กอะ
ด่าอีดอกนกให้หน่อยครับขอเรงเรง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไอ้อันนั้นมาด้วยพวกน้ำแข็งโซดาอะไรอย่างเงี้ยผมจะถ่ายแล้วผมจะนี่ลง ลงเฟซ อืม
อ้วนจังครับอีหม่ม
ขอนอนแป๊บหลุยเกาไข่ที่พี่ง่วงวะ
วันนั้นกูเจออีหม่มโดนเย็ดอยู่ข้างทางเสียงครางอย่างกับควายคลอดลูก
โอเคไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ง่วงจริงง่วงจริงครับคนดู นั่ง ขยับไปข้างหน้าดีมันบังกู
พี่มาลีครับพูดคำว่าฝากกดติดตามช่องพับแซดหน่อยครับผมจะไปทำอินโทรหน้าคลิป
นี่ขยับไปฝั่งนี้ขยับไปฝั่งนี้ โอเคครับน้อง ง่วงไหวเฮีย
พี่มาลีแม่พี่จะตายวันไหนครับ
ไม่รู้ครับถ้ารู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
น้อยใจฉิบหายไอเหี้ยตะกูขอคำอวยพรภาคใต้ไอสัตว์เสือกว่า
มาลีหลับให้สบายนะครับ
ก็ขอให้คนที่อยู่ภาคใต้นะครับปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ ถ้าแบบว่าเป็นไปได้ทุกคนก็ช่วยบริจาคนะครับผม
ดูดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วทำเป็นวงกลมหน่อยค่ะ
หอมลุ่มจ้ะใครอยู่แถวไหนเนี่ย
กูจะหลับจริงนะเนี่ยหลุยสาระเลย
ต้องโดเนทเท่าไหร่คะถึงจะได้เล่นกับพี่มาลี
เฮ้ยหลุยโปรยเงินพ่อมึงกูยังไม่ตายสัตว์ ลูกอีดอกทอง
พี่ก็พูดเลยไม่ใช่หรอ
พี่ลีครับจากแร้คาร์บอนทำมากี่บาทครัง
ปีครับแค่ไม่อาบน้ำครับ โอ้ย ง่วงจริงเฮ้ย ก็กูเอากูปิดเสียงไว้ละ
อยากเห็นมัสแตงตัวร้ายแต่งแบบเต็มๆอะครับ
แต่แต่ได้ยินเสียงคนโดอยู่ แต่ว่าปรับเป็นเสียงเบาไอ้หลุยกูยังไม่ตายสัตว์เอามาโปรยให้พ่อให้แม่ในเด็กเหี้ย
ผมสงสารแม่แหม่มนะครับมีลูกสถุนหมาอย่างมึงวันๆไม่หาทำอะไรแดกแต่เหล้ายา
เฮ้ย อีเกียบจมไหมไอ้สัตว์เร็ว
ด่าไอ้ต้ามังกรเบิร์นเรงเรงหน่อยใส่อารมณ์
อีเกียบ
ด่าอีโสหน่อย
เฮ้ยเมื่อไหร่พี่จะนอนเนี่ย
โสเพณี นอนอะไรไอ้เหี้ย
พี่ยิ้มให้ดูหน่อยฟันเหลืองเตือเลย ค่าอาหารหมู
น้องเป็นน้องง่วง
พี่มาลีจำผมได้ไหมผมโดนเด็กช่างลุมพี่มาช่วยผมผมปอบางกะปิ
อันนี้ผมง่วงจริงๆทุกคนผมเริ่มจะหลับละ ทิ้งเวลาไปเยอะละ
พี่มาลีทำยังไงให้ฟันเหลืองครับ ด่าบักอัครพลหน่อยครับเดี๋ยวให้อีกห้าร้อย ค่าน้ำแข็ง
เฮ้ยหลุยพ่อมึงเอาไปดิเฮียหลุยดอกทองหลี่ยัดแม่
เรียกหลุยที่รักมาส่งยิ้มให้ที
ไป เด็กเฮียเนี่ยกูเตะแม่มึงเข้าบ้านกูมาได้ไงเนี่ยออกไป ทีนี้ไม่ใช่ กินน้ำลายลืมเลยเฮีย
พี่มาลีมีน้ำยาขอบแนะนำไหมครับ
โห กินข้าวน้ำลายใครวะเนี่ยมึงเหลือไอ้บูเนี่ย พวกขา อันนี้นี่ดึงดิ ปวดขา เอ้ย
เอฟซี ค่ะพี่มาลี
ไอเด็กเฮียลุยดอกทองอีกเลย อีพิกุลเฮีย ลุยชาติหมานี่ซัด
ด่าไอสอนรามว่าไอลิงบาบูนสถุนหมาให้หน่อยครับพี่ชายขากถุยขากถุยขากถุย
ลุยดอกทองหลีไอ้ นี่
พี่มาลีเขาไม่รู้จริงๆว่าภาคใต้น้ำท่วมเพราะพี่มาลีเขาโง่
เอาดีๆน้องนั่งดีๆ พี่คันจริงๆน้องเข้ากันกันดีหลุยพี่คันโอเคไม่ต้องเอา ของขวัญปีใหม่จะเอาไปดิทำดีๆ
ด่าไอตุ๊ดหน่อยครับ
ทำดีๆเออ เป็นเด็กเป็นเล็กอะหัดบอกง่ายๆ เชื่อฟงเชื่อฟัง คนดูบอกอะไรให้มึงไปตายอะไรมึงก็ฟังคนดูหน่อย
โยโย่คาร์บอนคาร์บอนคาร์บอน
หมายถึง หมายถึง คนดูบอกอะไรให้ไปตายมันก็อย่าไปฟังเขา
ถ้าไอตู่มาเย็ดไอแหม่มมึงจะทำไง
นวด ตรงนี้หรือพี่ พี่พี่พี่นวดพี่หน่อยหลุยเอาเร็วๆดีๆพี่ปวดแขนตรงนี้จริงๆนะพี่ปวดแขน
ดีครับผม
โอ้โอ้โอ้
กระเทยโดนซี่
เอาเร็วๆ ปวดแขน
พี่จำผมได้ไหมที่พี่ช่วยผมตอนโดนเด็กอาชีวะกระทืบอะพี่ต่อยมันทีเดียววิ่งกันหมดเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากรุ่ง
หลุยพี่ปวดขา ปวดขาปวดเล็บตีน ปวดเล็บตีน
หมดปัญญาจะเล่นเกมเลยมานอนขอทานให้คนด่ากลางคนพิการ
ลุยดอกทองอีสัตว์อีพี่คนอีสัตว์อีเหี้ย เลวระยำมึงเอาไปมึงเอาไปเก็บเลย ตื่นเลยอีสัตว์
ผมชอบพี่มาลีร้องเพลงมากเลยครับผมเปิดเพลงที่พี่มาลีร้องให้เพื่อนที่ป่วยติดเตียงตอนนี้ตายแล้วครับ
อีพี่คนอีกะลี มึงเอามานี่ดิ